โคตรถูกโคตรคุ้มครับคุณผู้ชม Vios เข้ามาใหม่ครับ คลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยสภาพแรกรับนะครับ กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี ยี่สิบ นะครับ ฟังไม่ผิดปี ยี่สิบ นะครับ ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่งร้อย เอาดิคุณผู้ชมกระซิบให้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย นะครับ ถูกกว่าปี สิบเก้า อีก แล้วคุณผู้ชมดู คันนี้ยังไม่ได้เก็บงงเก็บงานเลยเลยนะ เพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยนะครับฟงฝุ่นยังมีเนี่ยดูดิฝุ่นเต็มเลยนะครับ ให้ดูสภาพแรกรับ งัดแงะทุกซอกทุกมุมให้ดูว่าเดิมแท้เกรด A ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไง รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับคุณผู้ชม รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรก ถ้าสนใจอยู่ในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน แล้วได้ตัวรองท็อปปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่น ไปใช้ผมว่าคุ้มไหมผมมองว่าโคตรคุ้ม ถ้าสนใจตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ บิว Vios มือสองนะฮะ พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ พี่ๆเข้าสู่ช่องบิว Vios มือสองนะครับ ช่องที่จะรวบรวม Toyota Vios นะครับ หรือว่าจะมียาริสบ้างป่าปลาย ไว้ในช่องนี้ช่องเดียวทั้งบริษัทเพชรยนต์นะครับ รถเนี่ยมากมาย สี่ร้อย กว่าคันนะคุณผู้ชม จะเป็นพวกยาริสเนี่ยอย่างเงี้ยเข้ามาใหม่นะครับ ยาริสตัว Sport Premium Black Top ด้วย อันนี้ก็ตัวท็อปสุดเหมือนกันนะครับ อของผมนะครับ ส่วนตัวจะมีอยู่ สอง ช่องตอนนี้ จะรวมเป็น Vios ไว้ที่ช่องนี้นะครับ บิว Vios มือสอง แล้วก็ยาริสนะครับ เนี่ยนะยาริสใครดู Vios อยู่แต่สนใจยาริส search เลยครับ บิวยาริสมือสองนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายพวกยาริสเนี่ยไว้อีกช่องหนึ่งแต่ช่องเนี้ยรวม Vios ไว้ และวันนี้มีรถเข้าใหม่มา หนึ่ง คันนะครับ คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ เป็น Vios ตัวรองท็อปนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรก มือเดียวจากป้ายแดงครับคุณผู้ชม คันนี้คุณผู้ชมอยากจะ คือรถมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะนะครับ รถเพิ่งมาเหยียบบริษัทเมื่อกี้นี้เอง และผมเนี่ยหยิบมารีวิวให้พี่ได้ดูกันก่อนใครนะครับ แบบสภาพรถที่แบบว่ายังไม่ได้ล้าง ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ดูที่ล้อฮะ ล้อยังมีฟงมีฝุ่นนะ ซุ้มล้อนะฝุ่นให้เต็มเลยนะครับ แต่ผมไม่อยากพลาดนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ คันนี้ไฮไลท์หนึ่งเลยนะครับ เลขไมล์น้อย สองคือได้รถปี ยี่สิบ ครับ มือเดียวจากป้ายแดง สามคือราคาโคตรถูกครับคุณผู้ชมนะครับ ถูกที่สุดในบรรดารถปี ยี่สิบ ที่เคยขายมาแล้วด้วย อ่ะ โอเคไหมคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมาถ่ายคลิปให้พี่ๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับ Vios ตัวรองท็อป หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid Mid นะครับ เอ็ม ไอ ดี ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน โล กับราคาที่ขายอยู่เพียง ฟังดีๆนะครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน ส มแสนห้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่ง โอเคไหมครับ ได้รถปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่น แปดหมื่นสี่พัน โลไปใช้ คุณผู้ชมว่าคุ้มไหม รถปี ยี่สิบ นะ ปกติขายเท่าไหร่ฮะ รถปี ยี่สิบ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้หายไปอีก สองหมื่น ครับ เหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน และเดิมทั้งคันครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ หลายคนเนี่ยชอบถามผมว่าคุณบิว คันนี้ขายถูกกว่าชาวบ้านเขา รถมีปัญหาอะไรมาหรือเปล่า หลายคนนะชอบกังวลแบบนี้นะครับ จริงๆ ราคารถมันก็แปรผันไปตามราคาซื้อเข้าอ่ะ พูดตามตรงครับ ประมูลได้มาถูกนะ ก็ขายมาราคามันก็ ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ต้องแจ้งแบบนี้นะครับ ก็ตามสภาพตามสถานการณ์รถยนต์มือสองนะครับ ก็ช่วงนี้ ช่วงปลายปีแล้วด้วย หลายคนมองว่าไตรมาสสี่ราคารถจะลงนู่นนี่นั่น จริงๆไม่เกี่ยวครับ มันเกี่ยวที่ว่าราคาประมูลเราซื้อมาเราเราซื้อเข้าเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ คันนี้คันข้างหน้าคุณผู้ชมครับ เดิมทั้งคันครับ ปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน ขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่ง ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมาโดยด่วนนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณผู้ชมพลาดคันนี้ไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะไปเจอปี สิบเก้า ที่ขายราคาแพงกว่าปี ยี่สิบ โอเคไหมนะครับ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ เพราะฉะนั้นรีบติดต่อมาด่วนเบอร์โทรหน้าคลิปครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับ ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการครับ แล้วก็ขออภัยด้วยที่เสียงผมขึ้นจมูกนะครับ ยังไม่หายเป็นหวัดดีนะครับ แต่ก็รีวิวได้นะครับ รีวิวได้ อยากให้ดู อยากให้ได้ดูนะครับ อยากได้จับได้จองนะครับ คันนี้นะ ทะเบียน แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ด จำไว้เลยนะครับ สภาพรถแรกรับเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับสภาพให้ ผมไม่ได้ขายตามสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวล้างขัดสีฉวีวรรณ เก็บริ้วเก็บรอยเนี่ย กันชนด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีริ้วรอยในเรื่องของสะเก็ดหินเห็นไหมฮะ อ่ะนะครับ ให้ดูเห็นเห็นนะครับ รถไม่ได้มีตำหนิอะไรเลย ไม่ได้มีการชนแก้มยุบมาแก้มเป็นรอยถากฝากระโปรงยุบอะไรไม่มีนะครับ จะมีในเรื่องของพวกรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเก็บงานให้ ในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมจะได้สภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้ และคันนี้เป็นรถมือเดียวตามที่ผมแจ้งไป ไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน รถปี ยี่สิบ ตัวรองท็อป สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย โคตรคุ้มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ด้านหน้าก็ตามที่ผมแจ้งไป ผิวพรรณเนี่ยจะมีในเรื่องของร่องรอยสะเก็ดหินนะครับ รอยถลอกเล็กน้อย นะครับ ที่จะต้องเก็บงานเก็บสีให้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับ ถามว่าคุณบิวเอาไปเก็บยังไงกันกันชนหน้า มันจะไปเก็บอะไรได้พี่สีมันถลอกก็ต้องทำสีนะครับ มันก็เป็นชิ้นพลาสติกเฉยๆนะครับเนี่ยริ้วรอยนะ มันเป็นชิ้นพลาสติกเฉยๆก็แกะออกไปทำสีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ฝากระโปรงมันเรียบเนียนอยู่แล้ว ไม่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 น่าเก็บอะไร ในเรื่องของฝากระโปรง ล้างขัดสีก็ออกนะครับ พวกนี้เป็นรอยดำไม่เฉย เนี่ยผมเอามือลูบยังออกเลยนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเรื่องฝากระโปรงนะครับ รถเนี่ยเห็นไหมชอล์กตัวชอล์กสีที่เขียนจากอ่าจากลานประมูลนะครับ ยังเขียนอยู่เลย ชอล์กยังเขียนอยู่เลย คือสภาพเพิ่งประมูลกลับมาที่บริษัทเลยนะครับ ก็หยิบถ่ายให้ได้ดูกันก่อนใครเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย อย่าพลาดเด็ดขาดได้รถปี ยี่สิบ แล้วพี่นะ อ่ะ มาดูต่อล้อแม็กยางนะครับ แม็กเดิมโรงงานครับ ผิวพรรณแม็กฝั่งนี้โอเคนะครับ มีรอยถลอกบ้างเล็กน้อย ตรงนี้นะครับ ผมจะยังไม่เก็บนะครับ นอกจากพี่ๆที่เขาจับจองมานะครับ ให้สิทธิ์ก่อนนะ พี่คนไหนโทรมาหาผมก่อน แล้วจับจองรถคันนี้ก่อนนะครับ สิทธิ์อ่าให้สิทธิ์เลือกเลยว่าจะเก็บไหมล้อแม็กนะครับถ้าเก็บผมก็ไปเก็บงานแม็กให้ตรงนี้ริ้วรอยก็จะหายไปนะครับแต่บางคนเขาบอกว่าเขาไม่อยากเก็บแม็กแม็กเขารับได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องไปเก็บหรอกอยากได้เนื้อเดิมๆก็ไม่เก็บนะครับให้สิทธิ์คนที่จองคนแรกก่อนนะครับว่ากันไปยางครับยางได้เป็นยางดันลอปปียี่สิบสองนะครับอ่านี่ ยางดันลอปปียี่สิบสองเดิมๆครับสภาพยางที่มีฝุ่นชะหน้ายางที่เหลือก็ไม่มีอะไรยางไม่ได้แตกลายงาอะไรนะครับ <coughs> ดอกยางร่องยางยังเหลือเยอะนะครับโอเคประมาณนี้ ผมเจ็บคอนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับแสบคอเล็กน้อยเบ้าโช้คซุ้มล้อครับเดิมๆนะครับไม่มีในเรื่องของอ่าพวกรอยเยิ้มของลงของเหลวอะไรไหลซึมไม่มีให้เห็นนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คก็เดิมๆ <coughs> อ่ะประมาณนี้ไอ้พวกนี้ริ้วรอยในเรื่องของโคลนนะครับเนี่ยโคลนเอาออกได้เอามือลูบก็ออกนะครับไม่มีปัญหาอะไรเหลี่ยมสันตัวรถคมชัด นะครับหลายคนถามว่าทำไมคุณบิวไม่รอให้ล้างรถอะไรเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยถ่ายให้ดูนะจะได้สบายลูกตาหน่อยนะแบบนี้พี่ถ้าผมรออยู่ตอนนั้นนะพี่ไม่ทันได้ดูรถหรอกนะครับผมพูดตรงๆเพชรยนต์เดือนนึงอ่ะอย่างเดือนตอนนี้นะเดือนตุลาคมนี้นะครับ เอาแค่ยังไม่หมดเดือนเนี่ยตอนนี้ร้อยสามสิบกว่าคันแล้วพี่ที่ขายไปนะร้อยสามสิบกว่าคันแล้วนะครับรถมันจะมาไวไปไวมากถ้าผมรอให้รถมันเรียบร้อยแล้วถ่ายให้พี่ดูผมเชื่อเหอะว่าพี่ไม่ได้ซื้อแน่นอนนะครับคนอื่นเขาที่แบบว่าเขาไปลงคลิปลงรูปลงอะไรพวกนี้บางคนเห็นแค่รูปก็จองแล้วนะครับสำหรับรถเพชรยนต์เพราะว่าอะไรครับ เชื่อมั่นในคุณภาพครับเพชรยนต์เราเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้วนะครับตอนนี้ล่าสุดใครยังไม่ทราบนะครับแจ้งข่าวด้วยนะครับคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับบอสก้อยของผมเองนะครับเจ้าของบริษัทเพชรยนต์ได้รางวัล Champion of the Year นะครับของธนาคารธนชาตนะครับธนาคารธนชาตคือ ที ที บี นะครับทหารไทยเก่าได้รางวัล Champion of the Year อันดับหนึ่งระดับประเทศมานะครับเราการันตีด้วยคุณภาพของรถยนต์นะครับถามว่าทำไมถึงได้เพราะว่ารถยนต์เราคัดเกรดทุกคันครับจัดธนชาตไม่เคยมีปัญหาธนชาตมาตรวจสอบกับรถเรานะครับสี่ร้อยกว่าคันเนี่ยทุกคันเป็นเกรด A หมดนะครับเราก็เลยได้คะแนนตรงนี้ได้เป็น Champion of the Year นะครับก็ตรงนี้มันมันการันตีด้วยคุณภาพอยู่แล้วนะครับหลายคนเนี่ยเขาไว้ใจสบายใจมาถึงปุ๊บเขาจับเขาจองเลยขอแค่มีรถเข้ามาปุ๊บออเดอร์ได้นะครับราคาได้สีได้ไมล์ได้ตรงใจปุ๊บจองจองจองรถก็เรียบร้อยครับไปไวหมดนะครับถ้าพี่รอให้ผม ปรับสภาพรถให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยถ่ายคลิปลงเรียบร้อยครับพี่ไม่ได้ใช้รถไม่ได้รถใช้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปถ้าถูกใจรีบโทรมาครับนี่กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานโตโยต้าทุกบานนะครับนี่โตโยต้าทุกบานนะครับดูภายในนิดนึง สำหรับตัวมิดนะครับตัวรองท็อปจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วเดินด้ายสีขาวมาแบบนี้นะครับภายในนะครับของรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพคุณผู้ชมดูเอี่ยมไหมภายในคือเอี่ยมมากนะครับเบาะเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเบาะนงเบาะหนังนี่เดิมๆเลยนะเดี๋ยวผมล้างสปาให้อีกรอบนึงก็จบนะครับจอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยแอร์ออโต้มีให้เรียบร้อยนะครับเลขไมล์แปดหมื่นสี่พันพี่ปียี่สิบ และขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน โคตรถูกดูสภาพรถครับเดิมๆน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับนี่แผ่นเพจปียี่สิบแท้ๆนะครับขยับลงมาด้านล่างครับปียี่สิบแท้ๆนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับอ่ะปียี่สิบแท้ๆนะพี่นะเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ค ประตู อ่ะนะคมคมกลมกลมทุกเม็ดนะครับดูรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายพี่ๆจะได้ดูเหมือนว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทนะครับผมถ่ายให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับเนี่ย นะเพราะบางทีเนี่ยพี่เห็นแต่รูปอะพี่ก็ไม่เห็นนะครับหลายคนเนี่ยผมเข้าใจนะว่าไม่รู้จักเพชรยนต์นะครับไม่เข้าใจหรอกว่าอะไรคืออันดับหนึ่งประเทศนะตรงเนี้ยผมก็เลยต้องมาถ่ายคลิปตอบโจทย์ให้พี่ๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพี่ๆต่างจังหวัดบางที สื่อโซเชียลเราอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูมากนักนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกข่าวอะไรพวกนี้เนาะวงการรถมือสองนะครับตรงนี้มันจะออกในสื่อโซเชียลนะครับพี่ที่ไม่รู้จักไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าถามผมเหรอถ้าผมไม่ได้ทำงานเพชรยนต์ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเพชรยนต์นะครับถ้าผมไม่ได้ทำงานที่นี่ถูกไหมฮะอันนี้ผมเข้าใจได้นะครับผมก็เลยต้องถ่ายให้เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้พี่ๆได้ดูนะมันอาจจะนานหน่อยสำหรับคลิปแต่ถ้าพี่สนใจรถสักคันนึงอ่ะแล้วพี่ดูจบอ่ะพี่ได้รถดีๆใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าผมถ่ายให้ดูละเอียดแบบนี้เม็ดอาร์คนะครับรอยคีบระบบโรงงานติดตั้งอยู่ครบถ้วนรถเกรด A ครับนี่เดิมๆเลยสีเดิมๆเนี่ยดูดินะครับไม่มีริ้วรอยแบบละอองสีอะไรเลยนะครับเดิมๆหมดเลย รอบคัน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย ได้รถปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลไปใช้ผมมองว่าคันนี้คุ้มสุดแล้วนะตอนนี้ถ้าเป็นตัวรองท็อปนะครับคันนี้คุ้มสุดแล้วนะครับใครสนใจอยู่ Vios ตัวรองท็อปนะครับก็คันนี้ได้เลยนะครับแนะนำเป็นคันนี้ก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับซื้อก่อนได้ก่อนโทรมาหาก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับตรงนี้ต้องขออภัยสงวนไว้ให้สิทธิ์คนที่จองรถมาก่อนนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจชอบนะครับรีบติดต่อมานะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าอยู่ไม่นานแน่นอนในราคาแค่นี้นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ถูกมากถูกมากๆนะครับถูกมากๆแล้วนะครับขออนุญาตนะครับ โทรมาไม่ขอต่อราคาแล้วนะครับพูดตรงๆนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยผมให้ตามที่บริษัทตั้งผมลดให้ไม่ได้แล้วคันนี้ปียี่สิบไมล์ แปดหมื่นสี่พัน มันถูกอยู่แล้วพี่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ผ่อนอยู่ หกพันหนึ่งร้อย เองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วรับเงื่อนไขกันได้นะครับโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายผมรับสายเองกับมือนะครับคุยกันดีลกันกับผมโดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์อะไรคนไหนเลยนะครับโอเคประมาณนี้เคลียร์ด้านหลังครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี โลโก้ Toyota โลโก้ Vios กล้องถอยมีให้ครบถ้วนหมดทุกอย่าง นะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างด้านหลังครับกุญแจนะครับเดี๋ยวเสียบไขขึ้นมากึ๊บ อ่ามาดูด้านหลัง เริ่มที่หัวน็อตก่อน หัวน็อตครับ นี่เดิมๆนะครับฝาท้ายนะไล่เคาะได้ บางๆเล็บจิกเข้ารอยซีลนะครับเป็นรอยเล็บนะครับนี่รูกลมๆคมๆนะหัวน็อตครับเดิมๆไม่เคยขยับอ่าเคลียร์นะครับด้านหลังครับสีน้ำมะพร้าวนะครับคานด้านหลังตะเข็บเดิมไม่เคยโดนแกะโดนแงะ อ่ะไมล์แปดหมื่นสี่พันโลคุณผู้ชมสวยไหมนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบทุกอย่างนะครับเปิดขึ้นมาครับซีลด้านขวาครับของตัวรถซีลน้ำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แผ่นแดมซีลลากยาวไปเลยจนถึงด้านในนะครับความสะอาดของตัวรถเดี๋ยวผมทำให้เพิ่มเติมเนาะ รถเนี่ยเพิ่งเข้ามายังไม่ทำอะไรตามที่ผมแจ้งไป นะครับสีน้ำมะพร้าวครับสีขาวเปลือกไข่แน่นๆแบบนี้สวยงามคุณผู้ชม นะครับรถอ่ารถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะครับไม่แปดหมื่นกว่าๆเองนะน่าสนใจมากกับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับรีบโทรมานะครับรีบติดต่อมาได้เลยกระจกหลังไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามกระจกหลังเดิมแท้โตโยต้าครบทุกอย่างครับอุปกรณ์ภายนงภายในนะครับเดิมแท้เกรด A ฮะในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับผมมองว่าโคตรคุ้มนะครับสีผิวพรรณก็เดิมๆครับก็เดี๋ยวผมล้างขัดสีกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับเก็บริ้วเก็บรอยเล็กน้อยนะครับตามธรรมชาติของรถยนต์มือสองนะครับรถยนต์ที่ใช้แล้วนะครับจะให้มันเนียนกริบออกเหมือนจากป้ายแดงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับผมก็มาจัดการ maintenance ให้มันเหมือนกับว่าพี่ได้รถป้ายแดงไปใช้อยู่แล้วนะครับเนี่ยรอยครีบระบอดคมกริบนะครับสีต่างๆนะเม็ดอาร์คคมๆลากยาวไปถึงด้านล่างเลยนะโดนแดดเห็นชัดเลยนะครับสีผิวพรรณเรียบเนียนเสมอกัน อ่า นะครับรีบตัดสินใจนะพี่นะดูคลิปนี้อยู่นะครับก็โทรมาได้เลยนะครับถ้าดูแล้วสนใจนะครับในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย แล้วเอารถปี ยี่สิบ ไปใช้นะครับรถไม่แค่ แปดหมื่น กว่าไปใช้ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆแล้วสำหรับคันนี้นะครับก็พูดง่ายๆคุ้มไม่คุ้มก็ถูกกว่าปี สิบเก้า อ่ะนะครับถูกกว่าปี สิบเก้า อ่ะเพราะฉะนั้น ดูแล้วนะครับสนใจรีบติดต่อมานะครับรถยังว่างอยู่ผมเพิ่งถ่ายคลิปนี้ให้ดูเป็นวันแรกนะครับก็ได้เลยนะครับยินดีให้บริการอ่ะขออนุญาตปิดไฟหน้าก่อนนะครับดูตะเข็บให้ครบทุกประตูนะครับในเรื่องของการดูรถมือสองนะครับเพื่อความสบายใจของพี่ๆเองนะครับ บางทีอยู่บ้านนะอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าอยู่อยู่กรุงเทพแหละแต่ไม่สะดวกนะครับพี่จะได้เห็นว่าโอเครถผมเดิมแท้นะสบายใจได้จองได้นะครับเพราะว่าเดือนนี้มีอ่าเขาเรียกว่ามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษอยู่ด้วยนะครับของธนาคารธนชาตินี่แหละนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า มีให้นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับมีประกันสังคมก็ได้เลยนะครับนี่ อ่ะดอกอ่าเม็ดอาร์คหัวน็อตนะครับเดิมๆไม่เคยขยับ สติกเกอร์ลมยางนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนแบบนี้ เดิมๆหมดทุกจุดขึ้นไปบนตัวรถครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนิดนึงนะภายในก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับตัวมิดนะครับ ทีเดียวติดดูเลขไมล์ครับ แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย โลคุณผู้ชม ตีให้ แปดหมื่นห้าพัน เลยนะครับตีให้ แปดหมื่นห้าพัน เลยก็น้อยอยู่ดีสำหรับรถปี ยี่สิบ นะครับเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยอ่า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โลต่อปี นะครับ เป็นการใช้งานที่น้อยมากนะครับและรถเนี่ยเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับผมให้ดูเดี๋ยวนะนี่ นะครับรถมือเดียวเลยลำดับมือเดียวรถบริษัทนะครับรถหน่วยงานนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยครบถ้วนนะครับเดี๋ยวผมเบาเสียงเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์จอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยใส่แผ่น ดี วี ดี ได้ด้านบนนะครับรองรับในส่วนของ T-Link นะครับบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้นะครับด้านล่างนะครับแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด สปีดในราคา สาม แสนห้าหมื่นเก้าพัน แล้วพี่เอารถปียี่สิบไปใช้ และได้แค่ไมล์แปดหมื่นสี่พันไปใช้ ผมมองว่ามันโคตรคุ้มแล้วพี่ครับ ตั้งแต่ขายมาเนาะนะถ้าปกติราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะพี่จะได้รถไมล์ประมาณแสนหกอะผมพูดตรงๆนะครับ อันนี้หายไปครึ่งหนึ่งแต่ได้ราคานี้เนาะรถแบบเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรก็มาสวยแบบนี้แล้ว เดี๋ยวผมล้างขัดสีฉวีวรรณมันก็สวยไปกว่าเดิมอีกนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าเคลียร์เลย ผมกล้าถ่ายแบบสภาพดิบๆ สดๆ ให้ดูแบบนี้แล้วนะครับ พี่วีตัดสินใจได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ครับ ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ครับ ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ยังไม่จบ เดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันครับ การันตีว่าการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูรถที่ไม่เคยผ่านการพวกนี้มา ไปชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับ สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า เลยครับคุณผู้ชม ก็ Vios ครับขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทน ในเรื่องของเครื่องยนต์เลขไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชมครับ รถที่ผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอดสบายใจได้นะฮะใช้ยาวได้เลยอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับสบายๆ และเรื่องอะไหล่เนี่ยหาง่ายมากสำหรับ Vios นะครับอนาคตไม่ต้องห่วงคนเล่น Vios นะครับรู้ดีนะครับเครื่องยนต์ผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะจะยังมีฟงมีฝุ่นอยู่บ้างทั่วไปนะครับแต่ body หน้ารถผมดูให้เรียบร้อยแล้วเดิมทั้งคันนะครับเดี๋ยวไล่ดูที่เครื่องก่อนนะครับห้องเครื่องแห้งสนิทครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมมีแต่ฟงแต่ฝุ่นให้เห็นนะครับเดิมๆเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับเดินนิ่งๆเลย mark สีโรงงานตามคอท่อสีชมพูสีเหลืองสีส้มทั้งหลายเนี่ยนะครับอ่ะก็อยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับเบ้าโช้คครับส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้ ตัวนี้นะเขาเรียกว่าเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้ พี่จะต้องดูนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบไหมเรียงตัวกันแบบครบทุกเม็ดไหมไม่ใช่แหว่งไปเม็ดนึงตะเข็บเคยโดนแกะโดนแงะออกมาไหมนะครับเดิมๆสติกเกอร์มอกอยู่ไหมนะครับแบบนี้เดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะน็อตคานนะครับไม่เคยขยับน็อตแก้มไม่เคยขยับเดิมๆหัวน็อตตัวในฝากระโปรงเดิมๆเม็ดอาร์คครบๆนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้านะครับตาปั๊มโตโยต้าหลาๆแบบนี้นะครับคานด้านหน้าครับคานหน้าขวาไม่คดไม่งอ หัวน็อตไม่เคยขยับอ่ะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งขวาทีนี้ฝั่งซ้ายมาดูนะครับน็อตไม่เคยขยับครับไล่ขึ้นมาไฟหน้าไทยโคยโตะเดิมแท้จากป้ายแดงหัวน็อตครับแก้มไม่เคยขยับ หัวน็อตคานครับไม่เคยขยับ ไม่เคยขยับสักตัวเดียวเบ้าโช้คอยู่ครบๆเม็ดอาร์คตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะหัวน็อตฝากระโปรงครับกิ๊บกิ๊บอ่ะมีแต่แบบเปื้อนฝุ่นสีดำๆนิดหน่อยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คแผงกันความร้อนนะครับอ่าสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับก็รูพวกนี้ดำๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันล้างออกได้ไม่มีปัญหาอะไรเห็นไหมฮะมันจะเป็นคราบเนี่ยพวกยางคราบพวกลูกยางพวกนี้นะครับเวลาปิดฝากระโปรงลงมานะครับเป็นคราบเป็นคราบพวกลูกยาง ตรงนี้เดี๋ยวล้างเช็ดออกไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่สำคัญคืออะไรฮะดูตรงนี้ซีลเดี๋ยวผมโฟกัสกล้องแป๊บนึง นะกล้องไม่โฟกัสให้ผมซะแล้ว อึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสกล้องให้อ่าโอเคนะครับเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าเห็นไหมครับซีล เห็นไหมครับเอาเล็บจิกเข้านะครับสบายใจได้นะครับซื้อกับผมบิวเพชรยนต์บิววีออสมือสองนะครับคุณผู้ชมจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยขายแต่ Vios Yaris นะครับเพราะฉะนั้น Vios Yaris ซื้อกับผมนะครับบิวเพชรยนต์เท่านั้นนะ Vios กับ Yaris ผมชำนาญก็ขายอยู่แค่สองรุ่นนี้นะครับทุกวันนี้ไม่ได้ขายแทบจะไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยถามว่ารุ่นอื่นขายได้ไหมขายได้ครับแต่ทุกวันนี้ก็รีวิวแต่ Vios รีวิวแต่ Yaris ลงให้พี่ๆได้ดูกันนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าผมก็จะเนี่ย Vios กับ Yaris ซื้อกับผมก็ Vios กับ Yaris ทั้งนั้นนะครับซื้อ Vios Yaris มาหาผมได้เลยนะครับบิวเพชรยนต์บิววีออสมือสองบิวยาริสมือสองนะครับยินดีให้บริการนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับคันนี้อีกรอบนึงนะครับ Vios ตัวรองท็อปรุ่น Mid นะครับ หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันยี่สิบ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่ง ครับเลขไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน กว่าโลโคตรถูกโคตรน่าใช้สำหรับคันนี้เดิมทั้งคันเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวตรวจสภาพรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใครสนใจอยู่รีบติดต่อมาครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ